ฮัลโหล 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 สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม MI Mos วันนี้เราจะมาจัด tier list อินาซุมะ Victory Road กัน อ่า และเราบอกเลยว่าเราได้ tier list นี้มาจากคุณมินิดอยนะสำหรับสำหรับสำหรับใครที่อยากไปลองจัดก็ไปดูคลิปที่ช่องคุณมินิดอยได้เลยนะฮะ อืม เพราะว่าแบบฉันก็ติดแอบแบบติดตามคุณมินิดอยมา นานอยู่แล้วคือแบบเอ้ยฉันเป็นคนชอบอินาซุมะอีเลเว่นมาก ต้องใช้คำว่าโก เพราะว่าส่วนใหญ่ภาคเอนโดฉันไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่ แต่พอรู้เรื่องราวอยู่จากการสรุปของคุณมินิดอยนะ แล้วก็บอกเลยว่า ถ้าฉันไม่มีอะไรทำอีก ฉันจะไปดูเขาสรุปเนื้อเรื่องเกมนะ เพราะว่าพูดตามตรงฉันอยากเล่นมาก ฉันอยากเล่นมากภาคภาค Victory Road เนี่ยกับภาคของแบบเครื่อง Nintendo แต่ละอันเนี่ย ฉันอยากเล่นมาโดยตลอดเลย แต่มันไม่มีโอกาส ฉัน ฉันเด็กเกินไป ฉันขอโทษแล้วกัน <laughs> ก็เกิดอยากอยากเกิดยุคที่แบบช่วง สาม ดี เอส มันบูมบูมอยู่นะ เออ เศร้าเสียใจ แต่วันนี้เราจะมาจัดกันเลย เราพูดตามตรงว่าเราอาจจะไม่ค่อยได้รู้เนื้อเรื่องมาก เราก็ดูแบบดูคลิปสรุปจากคุณมินิดอย แล้วก็ถ้าสำหรับตอน ตอนเออแข่งรอบชิงกับไลมงเนี่ย เราไปหาดูคนที่เล่นสดๆเลย เพราะว่ากูเบียวแค่นั้นเลย กูชอบ อยากเห็นแบบ เออ ประมาณนั้น เออ มาเลยเรามาเริ่มจัดกันเลยดีกว่า ตอนนี้ tier เราก็มีอยู่หลากหลายมาก ตัวแรกนะเป็นอุนเมนะ อุนเม แป๊บหนึ่งเอาขึ้นไป tier เราอาจจะแบบมีเอ่ออะไรแปลกๆ เช่นแบบ S C A B W C H D อะไรเงี้ย ก็จะแปลกๆหน่อยเพราะอะไร เพราะเราจะมาตั้งชื่อทีหลัง อันนี้อุนเมนะ ทุกคนคิดว่าอุนเมจะได้ tier อะไรจากเรานะ บอกเลยนะฮะว่าได้ tier เมียแสนดีของเราไป แน่นอนว่า อุนเมนี่กินแซบได้ทุกคู่ เดี๋ยวนะ ฉันไม่ได้บอกใช่ไหมแล้วว่าฉันจะมาจัดอะไร ฉันอาจจะจัดตามใจฉันเลย แน่นอนว่าน้องอุนเมสำหรับเราคือน้องเป็นเคที่ดีที่สุดในเรื่อง Victory Road เพราะว่าอุนเมกินแซบกับทุกคน ต่อมาไอหัวม่วงนะ ไอหัวม่วง แน่นอนว่า tier มันอาจจะลองอุนเมนิดนึง เพราะว่า เออเขาเป็นรุ่นพี่แสนดีเนาะ แน่นอนว่ารับ tier นี้ไปจากฉันเลย ผัวแสนดี ใช่จ้า tier ผัวแสนดี ไปเลย อันนี้คือผัวอุนเมอันดับที่สามนะทุกคน เออผัวอุนเมอันดับที่สามเพราะว่ากูให้คู่อื่นเขาเยอะกว่า ใช่ ต่อมานะฮะไอหัวน้ำไอหัวน้ำตาลคนนี้นะฮะจำชื่อไม่ได้นะ แต่รู้ว่ามันมีร่างอวตารสีเขียวๆอ่ะ มันก็เลิศอยู่เด้อ แน่นอนว่าคนนี้เราก็จะให้อยู่ tier เมียแสนดีไปอยู่อุนเมไป แต่สำหรับใครที่กินเรืออุนเมกับน้องหัวน้ำตาลคนนี้ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาได้ว่า คุณให้อุนเมหรือไอหัวน้ำตาลเป็นเคหรือเมนะฮะ ก็ตัดสินตัดสินใจกันได้เลยสำหรับฉันแน่นอนว่า อืมแซนด์วิชได้ปะวะ มันมันดูไม่น่ามีใครเป็นเมะเลยวะสำหรับแนวฉันนะเออ แต่ถ้าได้อยู่ก็หัวน้ำตาลเป็นเมะก็ได้ กูไม่ติดสำหรับอุนเมคืออุนเมเป็นเมียแสนดีสำหรับฉันเสมอ ต่อมา เอ่อชื่ออะไรไม่รู้แต่รู้ว่าเป็นนักเต้นอุ้ยสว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 ย สวยมาก และแน่นอนว่าเธอจะรับ tier นี้ไปจากฉันเลย แฟนกู แน่นอนว่าแฟนกู แฟนกูสวยมาก รอด ต่อมาอุ้ย ฉันจำพี่แกได้ พี่แกเขาเป็นติ่ง เจ๊หัวชมพูข้างบน แน่นอนว่าพี่คนนี้เขาจะได้ tier อันนั้นอันหนึงของฉันไปเลยว่า เป็น tier อะไรรู้ไหมโรคจิต จ้า stalker โรคจิตแน่นอน อันนี้ tier tier สำหรับเขาเขาเป็นโรคจิตแน่นอน ต่อมานะฮะเป็นนายประตูของเรา แน่นอนว่านายประตูคนนี้ถ้าเล่นในตำแหน่งอื่นเขาแบบโคตรจะเท่น่าจะเบียวน่าดูเลย แน่นอนว่าพี่แกจะได้รับ tier แฟนกูไปเลยเพราะว่าเท่เบียว <laughs> อุ้ย น้ำคงน้ำแข็งอะไรเงี้ยชอบ ส่วนไอ้ตัวนี้เหรอ นักเลงขี้กุ้ยข้างถนน แน่นอนว่าเราจะได้ให้ tier เฉยๆ ใช่ให้ tier เฉยๆไปดีกว่า เฉยๆ น้องคนนี้ใช่ไหมน้องคนนี้ น้องคนนี้เขา เอ่อเขาคุมหุ่นยนต์ได้ใช่ป่ะถ้าจะไม่ผิดก็ให้เฉยๆไปอาจารย์ เดี๋ยวนะแปลกๆนะ แม่ลูกกันปะวะ หน้าตาเหมือนกันอย่างกับแกะ สีตาก็สีเดียวกัน ยกเว้นผมผมคนละสี สงสัยได้ยินทางฝั่งพ่อมา นี่ทำไมสีผมเหมือนนายประตูเลยวะ เอ็น ที อาร์ เอ็น ที อาร์ เอ็น ที อาร์ ไม่ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วทุกคนฉันมโนไปเอง ท่านประธานใช่ไหมท่านประธาน ท่านประธานนี่ชอบ ให้เลย tier ชอบของเรา อุ้ยรู้สึกว่า tier มัน รู้สึกว่ามันน้อยไปหน่อยวะเดี๋ยวค่อยเพิ่มเอาที่หลังแล้วกัน ต่อมาอาเจ๊คนนี้แน่นอนว่าให้เลยว่าชอบเพราะว่าชีมีความ elegant ลูกคุณหนูเกิน อุ้ยอุ้ยพี่คนนี้ เบียวกูชอบ เบียวเบียว โอ้ยใส่สิ โอเคชอบ น้องคนนี้ใช่ไหมเขาว่าเป็น สาว lucky girl สาวดวงดีนะฮะเออ ก็เฉยๆนะเฉยๆ ส่วนพี่คนนี้โอ้โห แน่นอน จากดูดูจากนิสัยและการกระทำแล้ว ผมให้ tier นี้เลยครับ นี่ครับโรคจิตไปอยู่ด้วยกัน อุ้ยน้องน้องน้องคนนี้ สาว rocker จังหวะ rock and roll เออ ชอบชอบชอบน้องคนนี้ชอบ ส่วนน้องคนนี้ใช่ไหม ถ้าฉันบอกเลยนะว่า ถ้าฉันมีคอมเมื่อไหร่ น้องคนนี้ก็จะเป็นหนึ่งในทีมหลักของฉันแน่นอนเอ้ยไม่ไม่ใช่โรคจิตแฟนกูแฟนกู เออ อันนี้ ขออนุญาตเบิก tier นี้ให้เลย แน่นอนว่าต้องอยู่ล่างสุดของของอันดับนี้ มึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ยกับไม่ชอบแล้วกันทุกคน อุ้ยไม่เอาแยกดีกว่าทุกคน มึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ย เออมึงใครเนี่ยไม่ชอบแล้วกัน ดูดูเหมือนจะเยอะเกิน เออ ไป มึงใครเนี่ย โอ้ย ไม่ชอบ ดีไซน์ไม่เจ๋งแจ๋ว เอ่อ อืม โยนแม่งให้หมดเลย มึงใครเนี่ย เอาโยนทิ้งไป เออ มึงใครวะเนี่ย มึงใครวะเนี่ย กับดีไซน์ไม่ถูกใจ แต่แน่นอนว่าน้องคนนี้ อุ้ยแป๊บนึง ขออนุญาตเอาน้องคนนี้ขึ้นมาก่อน น้องคนนี้แน่นอนว่าอยู่ใน tier tier เต้นเต้นเต้นแฟนกูจ้า น้องคนนี้เขาเป็นแฟนกู ต่อมาโครส โค้ชจากทีม จากทีมอะไรไม่รู้ที่มันยุบมาทีมเดียวกันน่ะ ให้อยู่เฉยๆแล้วกันทุกคนเฉยๆ ต่อมาน้องคนนี้แน่นอนว่า ฉันติดอย่างเดียวนะ จริงๆอ่ะเขาอ่ะจะต้องอยู่ tier นี้เว้ยทุกคน tier ไหนวะ เออ tier ผัวแสนดีก็เป็นหนึ่งในผัวกุนเมนะ เป็นหมาเด็กที่จริงใจทุกคน กูบอกเลย อันนี้คือแบบงุงงี้งุงงี้งุงงือมาก ใช่เลย ผัวกุนเม แต่เพราะติดอย่างนั้น เพราะมันแฟนกูยังไงล่ะ อันนี้แหละแฟนกู ว้าย อ่ะน้องไม่ชอบ โค้ชไม่ชอบ มึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ย เสพยากันมาปะวะ เออทรงผมพี่แกเฟี้ยวไปหน่อย มึง มึงใส่แมสเตะบอลไม่หายใจออกหรอวะกูสงสัยแค่อย่างเดียว <laughs> เออ มาดูตั้งนานเพิ่งมาสงสัยตอนนี้ ใส่แมสเตะบอล หรือว่า แมสระบายอากาศแหละ เออ แมสระบายอากาศ ส่วนพี่คนนี้ใช่ไหม ชอบมาก ชอบน้องน้องกระตุ๋ย เออ น้องกระตุ๋ยมันดุกดิกดุกดิกดุกดิกดูดื้อมาก ก็แน่นอนให้เลยว่า tier ไม่ใช่แฟนกูนะ เป็นชอบ เออ ต่อมา มึงใครเนี่ย โอ้โห ดูหลอนยามากเลยแต่ละคน โอ้ เจร้านราเมง จริงๆให้อยู่เฉยๆนะ แต่ขี้เกียจว่ะ ขี้เกียจยกขึ้นไป อ่ะ ไปไม่หมดเลย อุ๊ย แม่อุนเมนี่เก็บไว้ secret นิดนึง เออ มันเป็นตัวละคร อืม ฉันอยากเก็บไว้ท้ายสุด แน่นอนว่ามึงใครเนี่ย มึงใครเนี่ย อุ้ย นี่มัน หน้าตาคุ้นๆสำหรับคนพวกนี้นะครับ เรียกว่าอะไร พวกเขาเป็นยุคบุกเบิกของอินาซุมะนะครับ ผมจะให้ tier นี้สำหรับเขาเลยครับ นี่นะแน่นอนครับ ผู้ใหญ่วัยใสใจยังแจ๋ว ใจยังแจ๋ว เออ ใช่ครับ ผู้ผู้ใหญ่วัยใสหัวใจยังแจ๋ว แป๊บนึงนะ มึงขึ้นไป มึงขึ้นไปนะ แล้วมึงเอาไอ้นั่นลงมา โอเค มันจะได้จัดง่ายๆ คาเบยาม่าไป โกเวนจิ วายุระเบิดเพลิง ตอนนี้แมวฉันลองนะฮะ ฉันไปเอาแมวมากรอดแป๊บ เออ จะไปไหนจ๊ะ มาจัด tier ด้วยกันนี่มา จุบจุบตัวเองตัวเอง อ่ะ หนูให้ ชื่ออะไรวะ เออ ไปไหนจ๊ะ อ่าเราให้ผู้ใหญ่หัวใจยังเจ๋วมีเอนโดแล้วก็เอนโด ใช่เลยอ๋อเจ๊คนนี้เขาเขาเป็นใครวะยัดไปเถอะ เป็นใครวะยัดไปเถอะ อ่าต่อมาเป็นทีมลายมอ ลายมอ ลายมงก็เอาเอา tier เอา tier เฉยๆลงมา เอาแล้วกูจะเอา tier ชอบกูลงมายังไงช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยเลื่อนไป แน่นอนว่าดีไซน์ไม่ถูกใจมึงใครเนี่ย โอ้ยคนนี้ขอเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเลื่อนไปทีเดียว ใครวะไม่ชอบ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  ไม่ชอบเท่าไหร่ ไม่ชอบ ไม่ชอบ อ่าที่เหลือก็จะเป็นตัวละครที่ฉันชอบเลยนะเพราะว่าเพราะงั้นเอาขึ้นไป เฉยเฉย เฉยเฉย น้องเฉยเฉย มีใครอีกมีใครอีกมีใครอีก อืมอยากเอา tier ชอบลงมามากเลย เพราะขี้เกียจลากขึ้นไปทุกคน เอาขึ้นไปอีกได้ไหม พี่ครับเอาขึ้นไปให้ผมหน่อยครับ นี่ไงเอา tier ชอบลงมาแล้วทุกคน แน่นอนว่า เอาพี่คนนี้นะพี่คนนี้ไปใส่ใน tier ชอบ มาม่า อ่าชอบนะชอบเจ๊คนนี้นะเพราะว่าเลื่อนกำแพงได้โคตรโหดโคตรอันตราย กัปตันกัปตันกัปตัน อยากสร้าง tier แยกให้เขามากเลยอะ เออ tier แขกตี้อะไรเงี้ยแต่ขี้เกียจว่ะ อืมไปกินแซ่บบ้านเอนโดมาแขกตี้เลย ส่วนแน่นอนว่าคนนี้คนนี้อ่ะคนนี้ย้ายขึ้นไป อ่าอันนี้ก็ย้ายขึ้นไป โอ้ยย้ายขึ้นไปสิโอ้โหคนเยอะจังเอาพี่พี่แกไปไหนแล้ววะอันนี้ เออเอาไปไปด้วยกันไปอยู่ด้วยกัน โอ้ยคนเยอะจัง อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียนะเพราะฉันอัดคลิปในโทรศัพท์ทุกคนก็ให้เวลาฉันเลื่อนพาพวกเขาหลายๆคนนี่ขึ้นไปก่อน อ่ะขึ้นไปขึ้นไป แน่นอนว่าโอเคโหลดพอน นี่แน่นอนว่าอันนี้อยู่แฟนกู ส่วนอันนี้แน่นอนว่าเขาเป็นผัวแสนดีให้กับนี่เลย ให้กับอุนเม มันจะมีใครวันนี้วะ ที่แบบอุนเมรักได้ขนาดนี้พาไปทงไปเที่ยวโอ้โห มันจะเลิศเกินไปมุย หืม ขนาดน้องหมาเด็กยังงุ้ยงูงือหน้าหงอยเป็นหมาซึมเศร้าอะไรเงี้ยเห็นเห็นอุนเมนอกใจนะฮะอุนเมนี่รับเพลงนี้จากกูไปเลยกิ๊กอยู่ในตู้ชู้อยู่ใต้เตียงแฟนเก่าอยู่นอกระเบียงคนเลี้ยงเดินเลี้ยงกันมาใช่เลย เออแมวฉันร้องแน่นอนว่าเหลือ tier สุดท้ายแล้วทุกคน tier สุดท้ายอันนี้ อันนี้กูกูแปลงร่างเป็นกับแมว คลั่งกูคลั่งเอ้า tier ไม่พอนะทุกคนเพราะงั้นฉันขออนุญาตเบิก tier โอเคเบิก tier ใช่ไหม อยากเปลี่ยนสีมากเลยอะไม่เปลี่ยนสีแล้วกัน และ tier อันสุดท้ายของแม่อุนเมได้แก่แม่ดีเด่นนะทุกคนแม่ดีเด่น เออโอเคเราเรารีบอัดคลิปแล้วเราก็รีบไปจัดการแมวตัวนี้กว่าเนื้อเนื้อเนื้ออาหารเย็นวันนี้นะทุกคน เอ้าคิดถึงแม่เหรอคิดถึงแม่เหรอมานี่มามาอยู่กับกูนี่มามาจัด tier มา มาจ้ะเตงมานอนด้วยกันนี่มา โอเคแน่นอนว่าแม่อุนเมย์ได้ tier แม่ดีเด่นไปนะกูบอกเลยว่าชีเป็นคนที่รักลูกมากนะเอาจริงคือแบบ ลูกป่วยแต่แบบโอ้โห ยังแบบเป็นกำลังใจให้ลูกเสมอแบบให้ลูกแบบ เดินตามความฝันในฐานะนักบอลของลูก บอกเลยสุดยอดแม่ เอ็ม วี พี แห่งปีนะทุกคน สุดยอดมากแม่อุนเมย์ฉันรักเธอสุดๆแน่นอนว่าย้ายเป็น tier แฟนกูแม่งเลย <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น สำหรับคลิปนี้ทุกคนเห็นคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับการจัด tier ของฉันก็ tier มีอะไรบ้างไปไล่ย้อนดูซิ tier แรกนะคะก็จะเป็น tier เมียดีเมียแสนดีอุ้ยแป๊บหนึ่งนะ ฉันรู้สึกว่ามันควรมีอะไรบางอย่างทุกคน แป๊บหนึ่งนะ ขึ้นไปขึ้นไป โอ้ยแป๊บหนึ่งนะ เอาอันนี้ลงไปโอเคมันจะได้ดีขึ้น เอาโกเอนจิกูไปไหน แม่งเอ้ยโกเอนจิติดอยู่ในไหน มึงกูทำโกเอนจิหาย แม่งวายุระเบิดเพลิงกู อ้าวไปไหนเธอจะหนีฉันไปไหนเรารักกันไม่ใช่หรอเราสัญญาด้วยนะว่าเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปพี่ตัง พี่ตังเอา อ๋อโกอ๋อกูเห็นแล้วโกเอนจิโอเค โอเคพวกเขาต้องขึ้นไปนะทุกคนถามว่าทำไมต้องเป็นพวกเขาเพราะว่าพวกเขาคือสิ่งจำเป็นนะในการอยู่ tier นี้ แน่นอนว่า ใช่ครับ เอนโดนะครับเป็นเป็นเคสสำหรับผมนะครับ เพราะว่าคู่นี้เขากินแซบจริงๆเอนโดก็กินแซบกับหลายๆคู่นะมันจะแบบ โอเค ตอนนี้เราจะมีมีเอ่อ tier เมียแสนดีนะอย่างอุนเมนะที่กินได้กับทุกอย่างในภาค Victory Rose นะฮะเออ คงไม่มีใคร ship อุนเมกับเอนโดหรอกนะ มีคงไม่มีใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> เออ แล้วก็มีหัวน้ำตาลคนนี้ก็จะเป็น tier เมียดีเด่นนะแต่แน่นอนว่าถ้าคู่กับอุนเมนะฉันก็ให้พี่แกผัวดีเด่นได้เหมือนกันเป็นผัวหวานนะเองส่วนเอนโดนะเขาแบบอยู่ร่วมทีมกับโกเอนจิมาขนาดนี้เขาจะไม่มีความรู้สึกดีๆต่อกันได้ยังไงมันบ้าหรือเปล่าก็เป็นไปได้ ต่อมาพี่หัวม่วงนะ tier ผัวแสนดีอันนี้ก็จะเป็นผัวอุนเมนะเพราะเขาเป็นคนแรกนะฮะที่อยู่กับอุนเม เออ ในการก่อตั้งชมรม ต่อมาก็จะเป็นลูกเอนโดนะที่จำชื่อไม่ได้บอกเลยว่าเขาก็เป็นผัวที่ดีสำหรับอุนเมเหมือนกันเพราะว่าชีไปเที่ยวด้วยกันอะไรต่างๆนะฮะ นี่ลุงนี้เรียกแบบ มีแรงบันดาลใจในการเตะบอลไปได้เพราะอุนเม ติดอุนเม เออ โกเอนจิแน่นอนก็แน่นอนผมให้เป็นเมสสำหรับเอนโดนะครับ tier แฟนกูนะก็อันนี้ก็จะเป็นแฟนของฉันทั้งหมดเลย แน่นอนว่าเต้น เออเจ๊เต้นบันเดาอะไรเงี้ย พี่นายประตู เอ่อยายหัวดำคนนี้ เจ๊คนนี้ แล้วก็น้องหมาเด็ก แล้วก็ประตูที่กูจำหน้าไม่ได้อะไรเงี้ย เออ แต่กูชอบดีไซน์การออกแบบ ต่อมา tier โรคจิตนะฮะเพราะไอ้สองคนนี้มันโรคจิตนั่นเอง เออคนแรกนะฮะไอ้ stalker เอ่อไอดอลเต้นบันเดากูอันนี้ก็เป็น stalker นั่นเองก็ต้องเป็นโรคจิตอยู่แล้วแหละ ส่วนพี่คนนี้ดูจากการพูดท่าทางแล้ว พี่แกเป็นโรคจิตแน่นอนนั่นเอง ชอบอันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่เราชอบ อันนี้คือไม่ชอบ เออ tier ผู้ผู้ใหญ่วัยใสใจยังแจ๋วอะไรเงี้ยก็จะเป็น tier เอ่อรุ่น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 แก่อะไรเงี้ยหรอใช้คำพูดไม่ถูกว่ะ อ่ารุ่นรุ่นเอ่อรุ่นตั้งแต่สมัยภาคภาคปกตินะภาคอินโดเออเฉยๆนี่ก็จะเป็นตัวละครที่เรารู้สึกว่าเฉยๆเราไม่ได้รู้สึกชอบหรือว่าแบบ ยังไงกับตัวนี้เลย ก็แบบเฉยๆส่วนแม่อุนเมย์ก็เลยรับเลย tier แม่ดีเด่นนะฮะเอง สุดยอดมาก very good สำหรับคลิปนี้ เราคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว แต่ถ้าใครอยากจัด tier ต้องบอกเลยว่าต้องไปดูช่องคุณมินิดอยนะฮะ เออ เพราะว่าเขาทิ้งไว้นะ ก็ไปติดตามหน้าช่องคุณมินิดอยนะ ช่องอินาซุมะดาวเด่นนะฮะ เออ เรียกว่าอะไรอ่ะ ใช้คำพูดไม่ถูกอีกแล้ว จุดเด่น เออ นึกคำพูดไม่ออกอ่ะ เออ ก็ไปติดตามคุณมินิดอยได้นะฮะ เออสำหรับคลิปนี้เราคงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายครับทุกคน บ๊ายบายครับ